ทำงานเชิงรุกจะลดปัญหาการปะทะกับเจ้านายครับ หลายคนเวลาที่ทำงานเนี่ยเรารอคำสั่งจากเจ้านายว่าให้มาสั่งเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะทีนี้พอเรานั่งรอคำสั่งเนี่ย เคยสังเกตไหมครับเราจะรู้สึกอึดอัดมากเพราะเวลาที่เจ้านายมาสั่งอ่ะมันจะดูเหมือนคล้ายๆคนมาบ่นมาจู้จี้โอ้โหเรารู้สึกรำคาญอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่ๆรู้สึกยังไงแต่ผมเป็นหนึ่งคนที่ผมไม่ชอบเลยครับที่เจ้านายอ่ะต้องมาจู้จี้มาจิกอันนั้นทำนี่ไม่ทำนู่นหรือยังทำนู่นหรือยังไอเนี้ยเขาเรียกว่าการทำงานเชิงรับครับทำงานเชิงรับเนาะแต่ถ้าถามผมวันนี้ถ้าพี่ลองกลับทางนะครับทำเป็นการทำงานเชิงรุกนำเสนอว่าเราอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นผมอยากจะบอกว่าหัวหน้าจะเลิกยุ่งกับพี่ทันทีครับแล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่า ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าโหพี่เป็นพนักงานที่เป็นแบบสุดยอดระดับ leader ระดับผู้นำขององค์กรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหันมานะครับในการลองคิด initiate อะไรใหม่ๆนอกจากเรื่องการที่จะลดแรงปะทะจากคนที่เป็นเจ้านายแล้วผมว่ามันยังสนุกในการทำงานเพราะเราได้คิดอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆสนุกสนานและทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆเราจะได้เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆจะสะสมอยู่ในตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีการทำงานลองมาดูนะครับการทำงานเชิงรุกครับฝากไว้นะครับ